สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำ เอาพระไก่หางพวงของ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาให้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงของแท้ๆดีๆสวยๆงามๆนี่ท่านเนี่ยเป็นยังไง นี่เลยครับดูเลยครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะไม่มีรอยเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เป็นนูนๆเป็นเส้นๆนูนๆมาตรงนี้นะ อันนี้มันเรียบแสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้ามีเส้นนูนๆ ขึ้นมาก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนพุทธคุณนั้นเหมือนกันครับ เหมือนกัน สำหรับองค์นี้นี่โอ้โหคมชัดมากเลยเนี่ยนะ นี่หางตัวอุก็มาปัดมาทางขวาเล็กน้อย บางองค์ก็ปัดลงตรงกลางเลยนะ ซึ่งเป็นที่ไม่แน่นอน นะนี่คือผิวพรรณ ลักษณะผิว ของพระหลวงพ่อปานนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยพอดีเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมแบบนี้ไว้นะพลาสติก อาจจะดูไม่ชัดมากนัก เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมเลยนะได้ดูได้ชมด้านข้างแล้วก็ด้านบนได้เลยครับ แต่ถ้าดูนะ สีสันแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะแค่นี้ก็เลือกสรรพระได้ถูกต้องแล้วครับ มันไม่ยากหรอกครับ ถ้าเรา ดูของจริงมาแล้วมันก็จะง่ายครับ นี่เลยนะ เนี่ยตะแคงนี้จะได้ไหม นี่เลยนี่เลยดูให้เหมือนเงี้ยกันเนี่ยถ้าตะแคงเนี่ยจะเห็นขาชัดเลย นะครับ เอาเป็นว่า FC ดูผิวสีสันให้เป็นคล้ายๆแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้เนื้อด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่า มีโอกาสได้พระดีๆแล้วครับ เนี่ยดูไปจำไปนะครับ สำหรับคลิปนี้อวยพรให้ FC ได้มีโอกาสได้พบเจอนะครับ สวัสดีครับ